เมื่อวันอังคารที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา ถือวันฤกษ์ดี มหาฤกษ์ มหาเสน่ห์ บวงสรวงเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุด รักได้แรงอก ไปต่อไม่หยุด ใครฉุดก็ไม่อยู่ บริษัท M39 จำกัด เดินหน้าลุยสร้างสรรค์ผลงาน เพื่อคนรักหนังอย่างต่อเนื่อง ผูกพันธมิตรกับบริษัทไผ่ร้อยกอโปรดักชั่น เพื่อมอบความสุขให้คนดู รักได้แรงอก เป็นภาพยนตร์รัก comedy ที่เผ็ดและน่ารักไปด้วยกัน เป็นการกลับมาอีกครั้ง ในรอบหลายปีของผู้กำกับ วโรดม ศิริสุข หรือชายแฮ็ค พร้อมกองทัพนักแสดง รุ่นเล็ก รุ่นใหญ่ รวมตัวกันอย่างคับคั่ง อาทิจิณณ์ จิณณะ เปากิ่งกาญจน์ ขวัญปิ่นทิพย์ พลตรีแสงมณี ปูนาตยา เอ๋อัจฉรา บิวกัลยาณี จัสมินจีนคลาก อั่งเปาจันทกานต์ พีเจ เพรสลี่เจมส์ นิลพนัชกร ก๊อตสุทธิลักษณ์
ภาพยนตร์เหลืองรักได้แรงอก
รักได้แรงอก ได้ใจอย่างแรง เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์